วันนี้ป้าจะพาทำฮอร์โมนไข่ค่ะ ทำไว้ใช้เอง อุปกรณ์ก็มีผงชูรส น้ำตาลทรายยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็นมเปรี้ยว แล้วก็ไข่ แล้วก็มีกรวยขวดเปล่า อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จากการที่ ตอกไข่ก่อนค่ะ
ไข่ไก่ใช่ไหมอะ
ใช้ไข่ไก่4 ฟอง ส่วนเปียกไข่เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เก็บไว้ทำปุ๋ยต่อค่ะ 2 และ 3 4 6 ส่วนผงชูรส เราก็ใส่ไป4 ช้อนเท่ากับไข่เลยนะคะ 1 2 3 4 ผงชูรสก็ใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้ไข่แตกเลย คนไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะแตกและผงชูรสเข้ากันดี แล้วใส่น้ำตาล เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลแบบไม่ฟอกสี 1 2 3 4 5 7 8 ป้าจะใส่8 ช้อนนะคะ ใส่นมเปรี้ยวไปด้วยค่ะ ป้าจะใส่ประมาณครึ่งขวดนี้นะคะ ประมาณนี้ ไม่ใส่หมด
เนี่ยเอาโชว์ขวดนั้น ตอนเสร็จ
อันนี้มันขวดใหญ่ค่ะ ไม่ใส่หมด เสร็จแล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆให้ไข่กับน้ำตาลเข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วก็ เทใส่ขวดค่ะ ขวดนี้เราเตรียมไว้แล้ว พร้อมกับกรวย เทใส่ขวดกันเลย แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เขย่าให้เข้ากันอีกที แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะฮอร์โมนไข่ เก็บไว้ในที่ร่ม 3 วันก็เอาออกมาใช้ได้ค่ะ แต่ในระหว่างที่ตั้งไว้ให้คลายฝาไว้ด้วยเพราะว่ามันเป็นไข่มันจะเป็นแก๊สไข่เน่า เพื่อไม่ให้ขวดมันระเบิด ตั้งไว้ในที่ร่มค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำ ฮอร์โมนนมสดกันต่อนะคะหลังจากทำฮอร์โมนไข่เสร็จแล้ว ส่วนนมสดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เทลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนแกงค่ะ แล้วก็นมเปรี้ยว อันนี้ป้ากะเอานะไม่ได้ตวง แล้วก็คน คนให้น้ำตาลละลาย ส่วนน้ำตาลก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่อยู่ในนมเปรี้ยว จะมีประโยชน์ต่อพืช ผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ เมื่อเวลาเราไปรด คนเข้ากันดีแล้วก็เทใส่ขวดเลย น้ำตาลยังไม่ละลายดี เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าอีกทีให้มันเข้ากันให้น้ำตาลละลายให้หมด ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทั้งฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมสด แล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีว่า 3 วันผ่านไป 3 วันผ่านไปค่ะ ฮอร์โมนไข่ กับฮอร์โมนนมสดที่ทำไว้ ก็สามารถเอาไปใช้ รดพืชผักสวนครัวหรือต้นไม้ต่างๆได้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำใช้เองที่บ้านได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ